สบายดีจ้าเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อทุกคน มาหาเห็ดเนาะ แต่ว่ามาคนเดียวมื้อนี้ แต่คิดว่าสิมากับสาววันเนาะ มาฮอดแล้ว มาถ่าอยู่สี่แยกแล้วโทรไปหาสาววัน สาววันว่า อุ๊ย ใยแมงมุม รถปั่นข้าวเขาเจ้ามาฮอดเนาะ แล้วสาววันผัดอยากปั่นข้าวก่อน แล้วก็เลยสาวชื่นว่า โอเคซั้น เดี๋ยวสาวชื่นไปคนเดียวก็ได้ แล้วเพิ่นแชทมานำหลัง เพิ่นบอกว่าอย่าเก็บเห็ดเบิดป่าเด้อว่าซั่น เดี๋ยวสิมานำหลัง สาวชื่นก็เลยเอาเบอร์โทรไว้เนาะ เข้าป่าย้านบ่มีสัญญาณ ถ้าเห็นเห็ดหลายสิโทรบอก เดี๋ยวเพิ่นสิตามมานำหลังจ้า เฮาหาถ่าแถวใกล้นี่แหละเนาะ พี่น้อง ย่างได้โคกหนึ่งแล้วยังบ่เห็นจักดอกอยู่ อำมาลาบ่มานำแล้วบ่หมานบ่จัก เมื่อวานนี่โชคอำมาลาเนาะ โชคเฮาสิบ่มีบ่ เดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆ เนาะ คอยเลาะส่องอยู่พุ่มไม้ มันสิบ่เห็นอีหลีบ่ บ่อนเคยเก็บก็บ่เห็นพี่น้อง พี่น้อง พ้อเห็ดปวกแล้วเห็นบ่นี่ โอ้ย เหี่ยวอีกแล้ว เอาได้อยู่บ่ เหี่ยวแต่ว่าบ่ได้เฒ่าเด้ล่ะ เอาโลด เมือนึ่งผักลงให้ย่าอยู่ไทย นี่ เสียดายเด้ มื้อวานนี่บ่เห็น เพื่อเมือฮอดเฮือนสิบ่เป็นปลาแดกเบิดบ่ <laughs> เอาคือเก่าจ้า เพราะว่าเห็ดมันเบิดแล้ว นี่ พี่น้องจะเห็นดอกเห็ดหรือบ่เนาะ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาจ้ามื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานนี่แบกหอบป่า ขาตั้งกล้องหนัก 3 กิโล เมือนอนยามกลางคืนเลยปวดเบิดกระตนกระโต เบิ่งแหน่พี่น้อง พ้อมีแต่พ้อรุ่นนี้ คันดึงผัดขึ้นมาเบิด ขากะขึ้นมาเบิด ฮากเบิดอันนั้น นี่จ้า เห็ดปวก เหี่ยวคักเหี่ยวแน่ ขนาดฝนบ่ได้ตกทิดเดียวเด้นี่ สิบ่พ้อหมู่ใหญ่ให้อีหลีบ่ มาคนเดียวนี่หึ สิบ่หมานอีหลีบ่ แต่ละปีก็มาคนเดียวจ้ะ ปีแล้วนี่ก็มื้อมากับบ่าวแป๊บสาววันก็มา และมื้อเขาเจ้าบ่มาก็มาคนเดียว เบิ่งแหน่พี่น้อง เห็ดปวกนี่ ออกในขอน เอาแนวใดล่ะบัดนี้ อึ๊บ อย่าขึ้นมาเบิดติล่ะ ไว้เป็นเสื้อเป็นแนว โอ้ย เจ้ากะเหี่ยวคักโพด เจ้ากะ เหี่ยวกะเอาจ้า มันอึดมื้อนี้ เลาะสองโคกแล้ว หั้นกะสิมาพ้อน้อยหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นอีหยังแวบๆ บ่ <laughs> จ๊ะเอ๋ จักดอก สองดอกจ้ะ โอ้ย คือน้อยคือหย่อยแท้ แต่ก็ยังงามเด้นี่ เดี๋ยวหาเคลียร์เบิ่งหมู่ก่อนจ้ะ บ่อนละดอกสองดอกจะเก็บไปเรื่อยๆ สิบ่พอแกงพอนึ่งย้อนบ่มื้อนี้ อีกสองดอก อึ๊บ อึ๊บ นี่ เหงาละดอก ในนี่บ่อนนั้น บ่อนนี่คือบ่อนที่เก็บกับอำมาลามื้อวานนี่เด้อพี่น้องเนาะ มาลามได้สองสามดอก เก็บไปเรื่อยๆ จ้า เบิ่งแหน่จนว่ากระแด้งเบิด ดินมันอันนี้จนแตกเหิบเฮ้ย มันก็บ่ได้เฒ่าได้ละพี่น้อง แต่ว่ามันเหี่ยวซื่อๆ เอาเมือล้างน้ำ เออ บ่แม่น เอาเมือแช่น้ำ คือมื้อวานมันก็คืน บัดล้างมันก็บ่ได้แตก บ่ได้มุ่น ถ้าเห็ดอันฝนตกนะเนาะ บานหน่อยหนึ่งแล้วก็บัดไปถืกน้ำแล้วเปื่อยเบิด อันนี้ไปถืกน้ำมันก็คืน ว้าว ดอกนี้คืองามแท้ นี่พี่น้อง บ่อนที่สาวซื่นเก็บคนเดียวมื้อวานในตอนเอิ้นอำมาลา ฮ้อยลาวมาเคลียร์ลำ คาลาวมา สาวซื่นเมื่อยขี้คร้านเคลียร์ ออกลำบ่อนละดอกสองดอกจ้า มันสิเบิดคักแล้วล่ะเห็ดกะ มื้อวานนี้แถวนี้สาวซื่นก็บ่ได้เคลียร์ ฮ้อยลาวมาเคลียร์ เก็บไปจ้าบ่อนละดอก เบิ่งแหน่เห็ดปวกนะพี่น้อง ปานนั้นคนก็ยังเห็นมันเสยเนาะ ขนาดมันออกหลีแล้วได้นี่ สวยแล้วพี่น้อง เพราะว่าค่อยย่างหาตอนนี้กะ สาวันยังบ่โทรมาอยู่ โอ้ คือมาอึดแท้เด้ คือบ่ขาวหงอยู่ให้แน่ สิเก็บคนเดียวม่วนๆ นี่นะ นี่ออกห่างๆ พี่น้อง พู้น พู้น อยู่พู้นสองดอกสามดอก อยู่ข้างพู้น ออกแบบใหญ่ๆ ไปนะ บ่อนละดอกสองดอก เพื่อสิเห็นดอกหนึ่งอยู่คนละพุ่มไม้ นี่จ้า สองดอก นี่อีกดอกหนึ่ง พู้นๆ เหลียวเห็นอยู่ในพู้นสองดอก บ่ม่วนเด้เก็บเห็ดมื้อนี้ อยากพ้อแบบขาวจันพานอยู่ แต่ก็ยังไคที่มีให้เก็บจ้ะ มันก็ได้ส่ำนี้ เดี๋ยวเลาะไปเบิ่งว่าสิพ้อหมู่ใหญ่บ่ พี่น้อง เห็ดนี่นะ มื้อวานนี่บ่เห็นมันในนี่นะ ผู้ ผู้เห็นบ่ มีตั้งแต่เห็ดนะ มันเหี่ยวเบิดแล้ว นั่นมีแต่เห็ดจ้า ผู้ทั้งผู้ โอ้ บ่เห็นมันมื้อวานนี่ แต่กับเนี่ยมันยังงามเลยพี่น้อง เสียแต่มันเหี่ยวซื่อๆ เสียดายเด้ มื้อวานนี่บ่เห็น บ่ได้มาทางนี้มื้อวานนี่ เอาคือเก่าจ้า เมือแช่น้ำ นั่นเด้พี่น้อง เห็ดนะมันบ่ทันได้บานซ้ำ แต่ว่ามันเหี่ยวนะ โอ้ย ลูกหลา เจ้าคือบ่เกิดบ่อนมันซุ่มๆ เฮ้อๆ เนี่ยเห็ด <laughs> นี่เห็นบ่นี่ เอาบ่ได้ซ้ำ ผู้มีตั้งแต่เห็ดพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นั่น เอาบ่ได้เบิดแล้ว เสียดายเด้ ผู้ ผู้ นี่ มีตั้งแต่เห็ดจ้ะ โอ้ย เอาได้อยู่บ่อันนี้ ตัวใดเอาได้ก็เอาจ้ะ เอาแต่ขามันก็ได้ เพราะว่ายังบ่ได้เห็ด ตัวสิฝากลงให้ย่าซ้ำ ได้มื้อคืนนี่ก็หน่อยหนึ่ง ตัวหาสุดก่อนนะให้ปู่เนาะ คิดว่ามันสิได้ใหม่นี่ล่ะ โอ้ โอ้ พ้อกันตอนเฒ่า ที่ข้างทางนี้ก็เหี่ยวเบิดนี่ โอ้ย เสียใจเด้ เบิ่งแน่นี่ คันมันอันนั้นน่ะคือสิงาม เบิ่งแน่นี่ โอ้ ดอกบักใหญ่บักใหญ่ ผู้ขาเห็ด ตัวใดพอเอาได้ก็เอาซะ นี่ ยังงามอยู่ได้เห็ดนะ แต่พื้นมันเหี่ยวนี่ เห็นบ่พี่น้อง พี่น้อง เห็ดนั่นเสียดายเด้ นี่มื้อวานนี่สิให้เบิ่ง นี่มื้อวานนี่สาวซื่นย่างผ่านไปนี่ บ่ได้เข้ามาเบิ่งในนี่ โอ้ย แม่ผู้ ได้บ่อันนี้ ได้อยู่จ้า นี่ยังงามอยู่ บ่เหี่ยว แต่ว่าแมงอันนั้นอยากกิน บ่มีหวังสิพ้อหมู่ใหม่แล้วล่ะมื้อนี้ แต่สาวซื่นยังสิเลาะไปอีกโคกหนึ่งอยู่ เลาะไปให้มันสุดเบิ่งแหน่ ดูสิ ดูสิ โอ้ย พี่ พี่ โอ้ย เมื่อย เลาะสามโคกแล้วยังบ่เห็นอยู่พี่น้อง ยังอีกโคกสุดท้ายเนาะ ขวมเมือแล้ว สาววันโทรมาเมื่อกี้นี่ สาวซื่นก็เลยบอกว่ามันบ่ได้ บ่มาก็อย่า มาเมื่อยย่างซื่อๆ โคกที่อันสาวซื่นเคยมาเก็บคนเดียวปีแล้วนี่ก็ มันไฟไหม้ป่า มันบ่ออก ไหม้ก็ไหม้อะเลียลอ ไหม้จนบ่เหลือหยัง อวยเมือแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะ เมื่อย 8 โมงแล้วตอนนี้ก็ เบิ่งแหน่พี่น้อง จักสิให้มันออกแนวใดเนาะ เห็ดกะแปนเอิดเติด ต้นไม้กะจนสิบ่รอดแล้ว ปวกก็คือสิตายเบิดแล้วล่ะ แต่เก่ากับปีแล้วนี่ก็นี่ เก็บแถวนี่แหละ แถวคันนา แถวอันนี้ ใบไม้ก็แทบสิบ่เหลือจ้ะ พี่น้อง เครือมันนกแถวนี้หลายๆ มีแต่เครือใหญ่ๆ บ่ได้ชวนสาววันมาขุดเนาะจักมื้อ มันไฟไหม้ป่าแล้วมันแปนแล้วมีแต่เครือมันแถวอัน มันกอดแถวลำติ้วแถวกกไม้นี่ นี่กำลังเป็นดอก ชวนสาววันมาขุดก่อนจักมื้อ เฮ้ย เมื่อย บ่ได้เห็ดนี่จะแม่นมันเมื่อยพี่น้อง สรุปแล้วก็คือพ้อหมู่หนึ่งเนาะ หมู่ใหม่ แต่เฒ่าๆ เหี่ยวๆ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเห็ดเฮามื้อนี้ก็พอได้แกงอยู่จ้ะพี่น้อง พอได้แกงให้บ่าวต้นอยู่ มื้อคืนนี้ก็อยากแกงบ่าวต้น แต่ว่าสาวซื่นบ่ได้แกงให้ เพราะว่านึ่งไว้ให้ย่า เฮ้ย เดี๋ยวมื้อนี้สิแกงให้น้อยหนึ่งเนาะ เมื่อยแฮง เฮ้ย จักสิเฮ็ดหยังอีกเนาะ เมือนี่ บ่าวต้นสิไปเฮือนดี เขาเจ้ามีคนเสียในบ้านห้วยม่วง ลงคลิปหน่อยแฮงเดี๋ยวนี้นะ มื้อละคลิปสองคลิป บ่ฮู้สิไปเฮ็ดหยัง ข้าวก็บ่ทันได้เกี่ยว เห็ดก็เซาออกแล้ว คือสิเซาเลยเนาะ เห็ดบัดนี้ คือสิปีหน้าพู้นละ เด้ เห็ดของเฮากับพี่น้องก็พอแกงอยู่ มันก็งามอยู่เนาะ ตัวงามกะ แต่นี่ก็ขามันแข็งๆ เด้นี่นะ นี่ ของมันยังบ่ทันได้บานซ้ำ มันเหี่ยวเข้าก่อน ก็ได้แกงเทื่อหนึ่งอยู่จ้า อิ่มบ่าวต้นนั่นล่ะ สาวซื่นบ่ได้กินนำเนาะ เมือเดี๋ยวสิเข้ามาแว่อีแม่อยู่บ่เนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ปีแล้วนี่สาวซื่นพาบ่าวแป๊บกับสาววันมาเก็บอันดอกน้อยๆ แถวนี้ นี่แถวเหง้านี่ แต่ปีนี้บ่ออกจ้ะ หรือยังสิออกอยู่บ่จัก ถ้าฝนลงมาแฮงๆ อีกเทื่อหนึ่งนี่ ยังสิออกอีกอยู่ เพราะว่าเห็ดยังออกบ่ได้เบิดเนาะ บ่อนเคยออกยังบ่ทันเห็นจักดี เห็นดำละสองสามบ่อน เก็บผักติ้วก่อน บ่งามบ่งามผักติ้วกะ หักเอาโลด ขี้คร้านไปจอดรถเก็บนำทาง พอได้ใส่ก็พอละจ้ะ นี่ เมือแล้วบัดนี้เนาะ มื้อนี้มาคนเดียว รู้สึกเสียวสันหลังแนวใดก็บ่ฮู้ ปีที่แล้วนี่มาคนเดียวนะ ออกแต่บ้านห้วยม่วงนะ ตี 4 ครึ่งเนาะ มาฮอดพี้ 5 โมงก็บ่ทันได้แจ้ง มาฮอดป่า 5 โมงบ่ทันได้แจ้งนะ จอดรถไว้แล้วก็ไต้ไฟโทรศัพท์ย่างเข้าป่าคนเดียว ก็บ่ได้ย้าน มาคนเดียวคู่มื้อคู่มื้อ บัดปีนี้ขนาดมาฮอดพี้ 6 โมงแจ้งจ่างป่างเลย เข้าป่าก็ยังรู้สึกแบบเสียวสันหลังแนวใดก็บ่ฮู้ มันบ่คือเก่า ปีหน้าจักว่าสิบ่กล้ามาคนเดียวซ้ำก็บ่จัก เดี๋ยวอัน มื้อแลงถ้าบ่าวต้นมาแต่เว็นเนาะ 2-3 โมงสิชวนบ่าวต้นไปขุดจิหล่อก่อน ทางบ้านห้วยม่วงเห็นขุยมันหลายอยู่พี่น้อง เห็นฮอยเขาเจ้าขุด โอ้ย มื้อนี้คือสิเบิดแนวเฮ็ดแล้วล่ะ โอเคจ้ะพี่น้องเนาะ มาฮอดนี้สิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตาม ฝากเบิ่งโฆษณาให้สาวชื่นแหน่เด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดีจ้า